ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับเข้าสู่พบอิทธิ์พิชิตโชคนะฮะและวันนี้เรายืนกันอยู่ในโรงเรียนเกียรติประชานะฮะอำเภอเกาะพระทองนะครับวันนี้เรามาทำบุญกันนะครับ PSI ร่วมกันก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะต้องมาดวลกันฉะนั้นตอนนี้ครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะทั้ง7ท่านครับ ตอนนี้ติ้วอยู่ตรงนี้แล้วฮะเลือกไปคนละหนึ่งฮะ ตอนนี้ได้เลือกชะตาของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะและเกมนี้ฮะเราเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับชื่อว่าเกมเข้าวินของใครครับ A ครับโอ้โหพี่ช่างวุฒิตะกัวป่านะเป็นตัวตั้งตัวตีของงานนี้เลยนะวันนี้แหละฮะพี่ช่างวุฒิครับถ้าสมมุติว่าได้รางวัลซึ่งเป็นจาน PSI OK ฟรีๆ1ชุดเนี่ยมอบให้โรงเรียนไหมฮะ
มีมาแล้วครับของโรงเรียนวันนี้ เราจัดมาให้แล้วครับเราจัดมาให้แล้วครับ
เออเหรอ ฉะนั้นอันนี้ไม่เอานะ <laughs> นี่หน่อย มีมาเยอะแยะเลยคุณผู้ชมนี่ทั้งจักรยานนะโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นรางวัลใหญ่นะมีจานดาวเทียมนะมีของรางวัลอันนี้ เกม A เริ่มเกม A ดูโฉมหน้าค่าตาครับเกม A นะฮะนี่ครับฝั่งขวาครับฝั่งเสื้อแดงนะฮะฝั่งแดงพี่ช่างวุฒินะครับ ฝั่งซ้ายพี่เจี๊ยบจาก PSI โคกอยตอนนี้ครับน้องๆฮะ ถ้าเชื่อมั่นใครนะครับถ้าเชื่อว่ามั่นพี่ช่างวุฒินั่งอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเชื่อว่าพี่เจี๊ยบจะชนะไปนั่งตรงนู้น โอ้ โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว <laughs> นู่นนู่นนู่นพี่ เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอคิดว่าพี่เจี๊ยบใช่ไหม โอ้โห เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าทายถูกทั้ง7เกมนี้ถือ <laughs> ถ้าทายถูกทั้ง7เกมนี้ถือว่าเฮี้ยนมากเลยนะที่นี่นะ เข้าวินยกแรกระหว่างช่างวุฒิตะกัวป่าและ PSI โคกอยเริ่มครับเอาละฮะตอนนี้เกมเริ่มไปเรียบร้อยโอ้โห ช่างวุฒิใกล้เคียงอุ้ยพี่เจี๊ยบจวนเลยฮะ ขอ2เหรียญเท่านั้นโอ้โหมันวิ่งข้ามไปคุณผู้ชมมันวิ่งเรียบร้อยแล้วครับเข้าไปหนึ่งแล้วเข้าไปหนึ่งแล้วโอ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห โอ้ย พี่ฮะพี่ฮะเขาชนะแล้วฮะ พี่จะหยอดอะไรของพี่อยู่ โอ้โหคุณผู้ชม นี่บทจะเข้านะมันเข้าแบบง่ายๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับและประกาศเลยนะฮะสำหรับกองเชียร์นะครับในยกแรกนะครับ PSI โคกอยนำไป 1-0 ยกที่2ฮะเริ่มครับตอนนี้ไปแล้วฮะไปแล้วฮะโอ้โหใกล้เคียงก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับดูพี่เจี๊ยบดูพี่เจี๊ยบแหม่มันข้ามไปนิดเดียวคุณผู้ชมและดูอันนี้ดูอันนี้ของพี่เจี๊ยบและดูโอ้โหมันเบี้ยวมันเบี้ยวมันเบี้ยวคุณผู้ชม เนี่ยพอบทจะไม่เข้านะฮะพอบทจะไม่เข้ามันยากโอ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้โหของพี่เจี๊ยบมันรอดไปของพี่เจี๊ยบมันรอด เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
มาเป็นมวยรองแล้ว
เอาแล้ว ไม่เป็นไรยกสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เริ่มครับ ดูครับอันแรกพี่เจี๊ยบมือสั่นแล้วนะตอนนี้ครับพี่เจี๊ยบ กดดันกองเชียร์นะฮะตอนนี้ครับของพี่เจี๊ยบไม่เข้าซองเลยฮะเอ้ยอุ้ยพี่เจี๊ยบต้องรีบแล้วฮะพี่เจี๊ยบครับอุ้ยยังครับยังครับพี่เจี๊ยบต้องรีบแล้วพี่ รู้สึกไงบ้างครับพี่ช่างวุฒิครับ
โอ้เสียงแห้งครับ
เสียงแห้งนะฮะ
ครับผมต้องใช้ ระยะกับน้ำหนักความสูงด้วยครับ
อ๋อ แล้วเสียงมันไปแห้งได้ไงฮะ
ก็ เชียร์กองเชียร์ครับ
ฮะ อ๋อเชียร์กองเชียร์อ้าวคนเล่นเชียร์กองเชียร์กันแล้วนะฮะนี่ก็เป็นความสนุกสนานนะฮะจากโคกกอยเกมนะฮะกับร้านช่างวุฒิตะกั่วป่าตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่ช่างวุฒิ
ตะกัวป่าอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ
ริมถนนเลยใช่ไหม
ครับริมถนน
สังเกตเห็นง่ายเบอร์โทรสักนิดนึงเบอร์โทร
0764710060 ครับ
โทรมาได้ตลอดเวลานะครับพี่ช่างวุฒินะฮะแล้วก็น้องไกด์สุดสวยของเรายินดีให้บริการทุกวันเลยทีเดียวทุกท่านครับ เทปหน้าเป็นเกม B แล้วนะฮะจะเป็นใครได้เล่นเกมอะไรและจะชนะไปแบบนี้หรือเปล่าคงจะต้องประกาศกันตรงนี้เลยฮะว่าช่างวุฒิ ตะกั่วป่าของเราชนะและได้จานโอเคไป1ชุดครับ และนี่เป็นศึกกระชับมิตรนะครับไม่เป็นไรครับไม่ว่าคนแพ้คนชนะนะครับพี่เจี๊ยบกับพี่วุฒิครับจับมือกันครับ เราสู้กันแบบมิตรภาพนะฮะ พี่เจี๊ยบก็มีการขบเคี้ยวเล็กน้อยนะฮะเพราะว่านำมาก่อนด้วยนะฮะเดี๋ยวเทปหน้าฮะมาดูกันว่าเกม B จะเป็นของใครและมันแบบนี้อีกหรือเปล่าวันนี้พวกเราทุกคนลากันไปก่อนในเทปนี้สวัสดีครับ ฝั่งช่างวุฒิพร้อมไหมฮะ คิดว่าฝั่งตัวเองชนะไหม ฝั่งนี้คิดว่าพี่เจี๊ยบชนะไหมฮะ <laughs> โอ้โหวันนี้นะ วันนี้นี่ถ้าพี่เจี๊ยบแพ้นี่จะฮามากเลย <laughs> นั่งอดกันเป็นแถวเลยนะ แป๊ะนุง